สวัสดีนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Wild Coaster นะเพื่อนนะทุนเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ500 บาทไทยนะ ก็ bet สัก20 บาทก่อนแล้วกันนะครับ สวยดิ โอเค เอาอ๋อตอนแรกผมคิดว่าเคมันได้ยังไงเพราะแถวบนมันไม่ได้อ๋อผมลืมมองแถวล่างนะ ช็อตแรกกระจายนะเพื่อนนะ ช็อตแรกก็เอาเรื่องเลยนะ492 บาทนะ ไปยาวๆนะ คลิปนี้ยาวๆนะครับสวยดิ เพิ่งหยุดกำลังไหล4ไปแล้วคูณ4ไปแล้วคูณ5โอ้โหคูณ5แม่งเบรก แม่งเบรกว่ะ2ช็อตนี้โอ้ย2ช็อตนี้พันฝ่ายนะ ตาแรกกับตานี้ก็รวมๆกันเป็นพันนะเมื่อนะ กำไรแป๊บเดียวนะกำไร1,100นะ กดแป๊บเดียวนะเอาวายสวยดิ รู้เรื่องดิ810 บาท10สวย J A โอ้โหเสียดาย A ว่ะ A ไม่มาว่ะ ตาการจ่ายก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ ตาการจ่ายดีเลยแหละ850นะ bet 20เนี่ยผมว่าสำหรับสล็อตนี่มันกำลังดีนะ ทุน500ทุนพันเนี่ย bet 20กำลังสวยเลยแหละ10 บาทก็สวยนะ bet 20 bet กับ10 บาทกับ20เนี่ยผมว่ามันกำลังดีนะ สำหรับเกมสล็อตนะ ถ้ามากไปกว่านี้ผม ในความคิดผมว่ามันสูงไปนะ สล็อตเนี่ยลองเพื่อนๆลองคิดดูนะว่าถ้ากดแล้วมันไม่เข้านะแป๊บเดียวนะ ไปกด bet 20ไปกด bet 30 40นะแป้งแป๊บเดียวนะถ้ามันไม่ได้สวยดิ bet 5 บาท 10 บาทเนี่ยผมว่ามันกำลังดีนะ ก็แล้วแต่คนนะเมื่อนะบางคนทุนหนาบางคนทุนน้อยก็ ว่ากันไปนะ bet 2-3 บาทผมเคยกดนะ แตกดีอยู่นะ bet 2-3 บาท ช็อตนี้เท่าไหร่ครับผมหมื่นเอ้ยไม่ใช่หมื่น1,100นะโอ้โหนึกว่าหมื่น ไป เดี๋ยวผมจะกดให้ดู bet 100เป็นยังไงนะ ไปลุย มีกำไรแล้วผมไม่กลัวแล้ว มาดูถ้าหมดก็คือหมดนะเพื่อนนะคือวัดดวงไปเลยนะจะมาเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ1,400เนี่ยถ้าขยับแล้วมันเข้าไปเนี่ยมันน่าขยับนะเพื่อนนะ ถ้าขยับแล้วเข้าเนี่ยมันน่าขยับมาก bet 200ก็น่าขยับนะแต่ถ้าขยับแล้วมันไม่เข้านี่ดิปัญหา 6,200นะแป๊บเดียวเอง เนี่ยกลัวมันดูดแก้วน้ำ 1,100จ่ายแต่ละช็อตลืมไปว่า bet 100นะมันก็เลยจ่ายสูงเป็นธรรมดา3,700โอ้โหช็อตนี้ โอ้โห ลูกนี้ขยับนานแล้วนะ เลิกเลยดีฝ่าผมเลิกเลยดีฝ่าผมไม่ไปต่อนะเพื่อนนะก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับใครสนใจนะเพื่อนนะลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ผมกลัวมันดูดคืนนะเพื่อนนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ